ตรงนี้มันมีจุดเด่นคือมันติดทะเล มันก็เลยกลายเป็นร้านแม่ลูกจันทน์สาขาบางตะบูนที่มีครบทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวซีฟู้ด อาหารไทย ขนมไทยเบเกอรี่ มีครบเลย บรรยากาศดีมากเลยที่สุดละ เพราะว่าหน้ากว้างติดทะเลเนี่ย สี่สิบ เมตร มันโอโถงโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดนะ ผลตอบรับดีมาก ลูกค้าแบบมาทานกันบ่อย แล้วเขาก็บอกว่าขอบคุณนะที่เปิดที่นี่ ทำให้ที่อำเภอบ้านแหลมมันมีร้านอาหารที่ดีๆขึ้นมา สวัสดีค่ะ ชื่อกัญญานะคะ เป็นเจ้าของร้านแม่ลูกจันทน์สาขาบางตะบูนค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วเราเริ่มที่สาขาไซม้านนทบุรีก่อนนะ ความฝันนะเนาะเด็กผู้หญิงอยากมีร้านอาหารร้านขนมเป็นของตัวเอง แล้วพอดีกับว่าได้สูตรจากคุณย่าคือคุณย่าเราเนี่ยเป็นช่างขนมไทยอาหารไทยมาตั้งแต่โบราณและก็ได้มาเพื่อมาปรับให้สูตรดั้งเดิมเนี่ยมันเข้าสมัยมากขึ้น แต่เราก็ยังคงความดั้งเดิมอยู่นะ แล้วปรากฏว่าทำเราก็ได้ผลตอบรับที่ดีอะค่ะ คือว่าเราอะทำครัวได้สะอาดมากถูกต้องตามหลักที่ครัวสากลมันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเหมือนส่งเสริมให้เราว่าได้ป้ายประกาศนียบัตรว่าเราอะครัวเราสะอาด สามารถที่จะทำเมนูอาหารได้ถูกสุขลักษณะ คุณภาพของวัตถุดิบของอาหารเรานี่แหละคัดทุกๆอย่างให้มันมีความสม่ำเสมอแล้วก็ดี เราควบคุมรสชาติของอาหารเนี่ยด้วยการที่เราทำวัตถุดิบเริ่มต้นเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพริกแกงซอสปรุงรสของเราเราเป็นสูตรของเราหมด ลูกค้าจะมาทานกี่ครั้งรสชาติจะเหมือนเดิม เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านนะ คือวุ้นเส้นผัดชะอมกุ้งสับ เอ็นหอยจอบผัดสตอน้ำพริกกะปิ ใครกินก็จะต้องมากินซ้ำอะค่ะ ต่อไปก็เป็นกุ้งแชบ๊วยคั่วพริกเกลือนะคะ มันครบรสอะแล้วก็กุ้งแชบ๊วยเนี่ยเราใช้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นต้มส้มปลากระบอก ซึ่งมันเป็นอาหารที่เป็นเหมือนพื้นถิ่น มาแถวเนี้ยต้องทานต้มส้มปลากระบอกค่ะ แล้วก็อีกเมนูที่ขายดีจะเป็นแกงเหลืองไข่ปลาริวกิวใส่ใบชะคราม ถ้าลูกค้าชอบรสชาติจัดจ้านเนี่ยค่ะแนะนำเลย นอกจากนี้ค่ะในร้านเราอ่ะก็ยังจะมีเอาปูม้านึ่งนะคะ มาแกะให้พร้อมทานเลยลูกค้าทานได้สะดวกสบายอะค่ะ ไม่ต้องมานั่งแกะแล้ว ซึ่งจริงๆที่ร้านของเราไม่ได้มีแค่อาหารคาวนะ เราขายขนมหวานด้วย ขนมที่อยากแนะนำเลยคือขนมโคแม่ลูกจันทร์ค่ะ ซึ่งมันเป็นแบบฉบับเพชรบุรีแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นขนมที่กล้าพูดว่ายังไม่มีใครทำนะ ตัวขนมบ้าบิ่นชะครามค่ะ จุดเด่นของร้านนะที่ลูกค้าประทับใจนะหนึ่งเลยคือความสะดวกสบายที่จอดรถของเรา สี่สิบ คันนะบรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยที่สุดละเพราะว่าหน้ากว้างติดทะเลเนี่ย สี่สิบ เมตร มันโอโถงโปร่งโล่งสบายไม่อึดอัดนะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เดินทางผ่านเส้นทางลัดโครงการคลองโคนชะอำนะคะอยากจะให้ลูกค้านะคะลองเข้ามาใช้บริการดูนะคะร้านเรานะคะเปิดบริการวันธรรมดานะคะเปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกานะคะถึง สามทุ่มค่ะถ้าเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง สามทุ่มค่ะติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เก้า เจ็ด แปด สอง หก สี่ ห้า ค่ะ
และสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านแม่ลูกจันทน์สาขาบางตะบูนตั้งแต่วันนี้นะคะ เพียงท่านเข้าไปกดรีวิวใน Google และกดติดตามใน TikTok ท่านจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ในเมนูอาหารที่ร่วมรายการค่ะ